คำเตือน คลิปวิดีโอนี้เป็นเพียงแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาล ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
โอ้ สวัสดีครับ สวัสดีครับผมขายอะไรเนาะคุณยาย ขายอะไรครับ
ขายของหวาน
หมากัดไหมเนี่ย
ขนมจีน ไม่
นะครับ รู้จักไหมรู้จักบ้านคุณลุงหมานไหม
จ้า
ลุงไหน
หลังนู้นหลังสุดท้าย
อ๋อบ้านลุงหมานอยู่นู่นบ่ ขายดีไหมครับ
ครับผมสวัสดีทุกคนนะครับผม
ค่ะ จ้าสวัสดีจ้า
ขายดีพวกแม่
โอ้ยพ่อได้ขายนี่ล่ะ ขายไปเรื่อยๆจ้า
โอ้ผู้เฒ่าแซ่บบ่ยาย
กินอะไรเนาะชดอะไรเนาะเนาะ
ของ
ของหวาน รสช่อง
เราชอบของหวานผู้เฒ่า
โอ้นักผู้เฒ่ากินรสช่องไปนะครับ
จ้าจ้ากินไปจังสันละเนาะ
<laughs>
โอ้ยบ้านนอกก็จังสี่แหละเนาะ
บ้าน
ใส่แมสหน่อย โควิดมันเยอะ
มันเยอะ
ขายส้มตำมายาย
ส้มตำจ้า
นะครับผมขายดีๆเด้อ
ขายดีเนาะเราบ่ได้ดีเลยแล้วก็ขายอย่างดีเลย
ไปนะครับ <laughs>
ดังอย่าไป
ไป เดินทางนะครับ
ดัง
นู่นครับบ้านลุงหมานอยู่ข้างในนู่น
ครับไอ้พ่อเสียบัตรลุงมัน
นู่นครับผมโอ้นั่น
เราแข็งแรงเลย
ถึงนี่ไงถึงเราถึงอยากมาเห็น
ครับ
ครับอยากมาเห็นครูบาอาจารย์ที่นะครับ ให้โชค นะครับนำเสนอนะครับ ดูนะครับ ดูแกเดินนะครับ ผม นี่นะครับ ผมเรา ทำไมถึงเราต้องทำคอนเทนต์นะครับ ครับ ตามหาครูบาอาจารย์ตามถึงสถานที่นะครับ
สวัสดีครับ
ผม นะครับ
อร่อยไหม
อร่อย
ครับผม
ไปยังไงมายังไงวะ
มาหาลุงหมานครับ
โอ้
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับลุงหมานสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับผมนะครับ
ครับ
มาหอดมาถึงแล้วเด้อครับพี่น้องนะครับมาถึงลุงหมานแล้วนะครับผม
ครับ ครับมาถึงสถานที่นะครับ
โอ้ลุงหมาน
นะครับ
ตัวเป็นเลยตัวนี้ครับสวัสดีครับลุงหมาน
ครับผมครับสวัสดีครับโชคดีมีชัยครับ
สวัสดีครับครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
มากับโอ้ยแล้วไปขุนมูยังขุนสอดขุน
หมู่
หมู่สาม
สาม
หมูสาม
นี่เราขับวนโน้นครับไปไกลๆเข้าไป
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีทุกท่านครับ หลงไปนู่นครับหลงไปนู่น
ไม่ขออนุญาตติดไม้นี่นะครับ ครับผมครับ
หลงไปนู่น หลงเข้าไปอะไร
บ้านยัง
บ้านยางครับ
บ้านยาง
ย่าง
ครับ
บ้านของ
ไปทำนงภาพแล้วตี้ทำหุ่น
นั่นแหละหลงไป
พี่นิวพี่ซีพี่นี่ไอ้
ทั่วเลย
สุรินทร์ทะเล
ต้องสีเจ็บขาเจ็บขาขึ้นจังได
ครับเจ็ดแน่ครับ
เพราะว่า
แต่ก่อนไปได้อยู่สมือมันขามันรีบนะ
เป็นจังได
ขารีบป่ะครับ
อ๋อ
รีบขาก็ไปยากไปก็ไปช่วงนั้นเจ็บขา
ก็รีบ
ต้องฉีดยาหลายคนนี้ กล้ามเนื้ออ่อนแรง
อ๋อบ่ได้เป็นมาแต่กำเนิดเนาะ
ไปยาก บ่ครับบ่ได้เป็นมาจากกำเนิดครับ
ครับ ก็เป็นมาบางช่วงที่รักษาตัวนี่เนาะลุงเนาะก็
ครับช่วงรักษาตัวเนี่ยแต่ก่อนก็ว่า ยาบันไดดังๆมันฉีดยาคอมมิวนิสต์แต่ก่อนเขาแต่ว่าบันไดก้าวเล่าวก็ดอกเนาะ
โอ้
ครับ
อยากหาย
ก็คือว่าเป็นสมัยแต่หมอเถื่อนเนาะ
หมอเถื่อนไปฉีด
คนโบราณแต่กี้ขันว่าเจ็บหลังปวดเอวเขาว่ายาใดหมอใดดีนี่ไปหาเลย
ครับแมน
ยาต้มหมอใดดีก็หาซื้อหากินกัน
ครับ
ครับก็มีความผิดพลาดหลายอย่างก็บ่เป็นอย่างเนาะแต่นี่ก็ได้มี
เจ็บขาก็ฉีดขาเจ็บเอวก็ฉีดเอว
แต่หายดีผู้หายเศร้าเจ็บแต่มันก็มีผลเหลือร่างเนาะสเตียรอยด์มาหลาย
แมนแต่ว่าฉีดไปแล้วก็คือบรรเทาประมาณ10
ครับ
มือ10 มือจังสี่ก็ เวลานั้นจาก10 มือก็เจ็บอีก
ตอนนี้ลุงหมานเศร้าเจ็บแล้วบ่ครับ
ยังเจ็บ
ยังเจ็บมันตั้งแต่พุ่นเนาะพี่
ครับ
อ๋อนะ
เกือบ 20 ปีครับ
อืม
โอ้ครับผมนะครับก็
จน คณะกรรมการพวกผู้ใหญ่กำนันเขาก็แนะนำไปเป็นคนผู้
อืม
พิการจังสันนะก็ยังกิ้นเป็นเงินผู้พิการผู้หอดสู้มือ
โอ นะครับผมนะครับ
เดินให้ดูได้ไหม
ได้ครับ เดินจังสี่เลย
นะครับ
เดินจังสี่ครับ <laughs> ต้องประคองด้วยครับ
ต้องประคองใช่ไหม
ฮะ
ต้องเดินเดินถึง อ๋อต้องเดินแบบนั้นใช่ไหมครับ
ครับเดินไปนี่ครับ
ต้องโดนขา
ต้องเดินไกลบ่ได้ครับ
เดินไกลไม่ได้ไม่แข็งแรงขาไม่แข็งแรง
ใช่ครับ ต้องมือประคองกับพวกโต๊ะพวกไม้สารพัดต้องไปได้
ต้องใช้ไม้เนาะ
ใช้ไม้ครับ
เดินไกลไม่ได้
เดินไกลไม่ได้ครับ
อย่างไกลสุดกี่เมตรครับเดินถ้าเดินได้
จากนี่ไปประมาณ10 เมตรนี่ผมก็จะเดินแทบจะไปบ่ได้
อ๋อประมาณ10 กว่าเมตรเนาะ 10เมตร
ต้องอาศัยไปกับรถซาเล้งครับต้องไปรถซาเล้ง
นะครับผม นี่แหละครับ
รถพาไปอย่างเดียว
นี่คือนะครับผมนะครับแหล่งข่าวของเรานะครับผมผู้ที่นะครับ ให้โชคนะครับ ลุงหมานนะครับเดี๋ยววันนี้ มีแนวทางให้แล้วเนาะเตรียมมาแล้ว
ครับผม เตรียมไม่ได้ครับ
ครับโอเค
ครับลุงหมานงวดที่ผ่านมานะครับผมลุงหมานกับบ่ถือว่าบ่เข้าเนาะลุงหมานเนาะ
ครับบ่เขาครับ
มีความผิดพลาดทางใดของทางสูตรนะครับที่ลุงหมานคำนวณงวดที่ผ่านมาบ่เข้าตามหลักกันบ่จับคู่บ่เข้าก็วิ่งเข้า
แมนครับ
ครับแต่งวดที่ผ่านมาถือว่าหลุด 100% เต็ม
แน่นอนครับ 100% เลยมือนั้นลุก
ครับ ครับผมแต่งวดนี้ลุงหมานสิมาขอแก้มืออีกครั้ง
งวดที่ผ่านมา ข้อแก้มือเขาอีกครั้งหนึ่ง
ครับสำหรับในตัวเลขของที่ลุงหมานว่างมาในงวดนี้มีการเปลี่ยนแปลงลักษณะแบบใดหรือว่าเอาตัวเก่าชุดเก่าครับ
มีการเปลี่ยนแปลงชุดสูตรใหม่ออกมาคำนวณออกมาคือตัดออกมาจากสูตรหนึ่ง
ครับ
ให้มันเขาทั้งบนทั้งล่าง
อืม
ช่วงนั้นว่าสิตัดเจ็ดเขามาแต่สองทิมเลยทิมเอาไว้เลย
ครับ
คือคล้ายๆว่าเป็นเลขไอ้เลขมันสิติดมานำแหละแต่บ่อยากเขามาแต่ อยากได้ตัวเก่ามากกว่า เพราะว่าตัวเก่ามันบ่เคยหลุดพอเถื่อ
อืม อืม
มันเป็นลักษณะแบบนั้นแต่งวดนี้ฉีกสูตรใหม่เขามาแทน
ครับ เป็นจังไดเนาะครับเดี๋ยวขออนุญาตให้เขียนให้ได้บ่ครับผม
ได้ครับ
ครับตอนนี้ลุงหมานก็สิเขียนใส่กระดาษของทางแอดมินให้นะครับแต่ลุงหมานเพิ่นก็เตรียมไว้แล้วนะครับแต่ก็สิเขียนให้เป็นตัวใหญ่ๆนะครับเด้อท่านผู้ชมนะครับโปรดใส่วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับทางช่องและก็ลุงหมานนะครับผมยังคงเป็นแนวทางในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับผมนะครับเด้อถ้าชอบก็ลงทุนนะครับถ้าบ่ชอบก็จดๆไว้ก่อนเนาะนะครับผมเพื่อไว้เป็นแนวทางในการหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลในงวดวันที่1พฤศจิกายน4ฮอดสิถึงนะครับผมนะครับ เด่นบนล่างนะครับผมนะครับอย่าฝ่าเลื่อนผ่านอย่าฝ่าเลื่อนกายเด้อพี่น้องรอก่อนครับตอนนี้ลุงหมานกำลังสิ เขียนให้นะครับนี่คือลายมือสดๆของลุงหมานเลยนะครับผม นะครับมาวิเคราะห์อีกทีหนึ่งนะครับท่านผู้ชมนะครับ1ไลค์1แชร์1กำลังใจนะครับคนละแชร์3แชร์เด้อนะครับ เดี๋ยวรอก่อนนะครับ จับคู่นะครับ เดี๋ยวรอกันแป๊บหนึ่งเด้อนะครับสำหรับลุงหมานนะครับผมเพิ่นกะเป็น คนพิการเนาะบอกพ่อแม่นคนพิการเพราะว่าลุงหมานเพิ่นกะแขนขาแขนเอาขาบ่ค่อยแข็งแรงนะครับผมนะครับจังที่ท่านผู้ชมเห็น นะครับผมนะครับถ้าเกิดว่างวดนี้นะครับท่านผู้ชมถ้ามีโชคกับลุงหมานนะครับถ้าท่านใดนะครับผมสีอยากสิมาเติมคะแนนนะครับเติมคะแนนเติมน้ำใจให้ลุงหมานเดี๋ยวเราจะเอาเลขที่บัญชีขึ้นให้เลยนะครับผมท่านผู้ชมเดี๋ยวรอกันเด้อให้ลุงหมานเขียนมาให้ก่อนนะครับสำหรับตัวเลขของลุงหมานนี่ก็จับคู่นี่ก็มีทั้งหมด6ชุด6หางนะครับผมสำหรับจับคู่เนาะนะครับสำหรับ3ตัวนะครับก็ลุงหมานจะให้ก็ประมาณ3หางเช่นกันนะครับสำหรับ3ตัวบนนะครับผมนะครับ FC ก็สามารถนำไปหยิบจับหาเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับในงวดวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับย้ำเลยครับเด้อยังคงเป็นแนวทางนะครับ ผม เรียบร้อยแล้วครับ
นะครับผม
นะครับผม นะครับลุงหมานโชว์ได้แคปเลยนะครับ แคปเลยแคปเลยเด้อพี่น้อง
นี่คือเป็นสูตรใหม่ป่ะครับ
สูตรไม่เสริมอีกสูตรหนึ่งเขาสูตรเก่าครับ
อ๋อสูตรเก่าแต่ว่าเอาสูตรใหม่มาเติม
มาเติมอี
อ๋อ
กสูตรหนึ่งใส่ครับ
เอามาเพิ่มมาปรับใช่ไหมครับ
มาเพิ่มอีก ครับ
เด่นบนล่างนะครับวางมานะครับเลขเด่นเราวางมาก็คือ4 9 6จับคู่2ตัวบนล่างเลยบ่ครับ
ครับผม
จับคู่2ตัวบนล่าง1 4 1 6 2 4 2 5 4 9 6 9 3ตัวให้3ชุด3หาง3 1 4 3 1 6 4 1 9นะครับสำหรับ
149
4 149นะครับ 149นะครับ
149
สำหรับลุงหมานนะครับผมนึกว่าวันที่1พฤศจิกายน2564นะครับ
นะครับครับลุงหมานครับมีตัวใดในจับคู่นะครับผมนะครับในจับคู่ของลุงหมาน6ชุดนี้ลุงหมานมีตัวใดที่เป็นตัวหมักแน่ที่สุดนะครับผมเป็นตัวที่ชอบที่สุดสามารถที่จะวงกลมหรือขีดเส้นใต้ให้ FC ได้ไหมครับ
14
ครับรบกวนลุงหมานเอาปากกาเป็นตัวที่ชอบที่สุดเพื่อเป็นแนวทางให้ FC ในการเลือกซื้อตัดสินใจได้ ง่ายขึ้นนะครับเนาะ เป็นตัวที่เฉพาะของเซียนชอบนะครับสำหรับลุงหมานชอบนะครับ นะครับผมลุงหมานก็ขีดเส้นใต้ นี่นะครับผมนะครับจับคู่นะครับลุงหมานจับคู่เด่นให้เลยนะครับ6ชุด6หางแต่ลุงหมานเน้นให้คือ14 16 49นะครับสำหรับ3ตัวนะครับลุงหมานจับให้นะครับเด่นให้เลยนะครับ316แล้วก็149นะครับสังเกตนะครับลุงหมานจะเน้นมาที่เลข1เป็นหลักเลยนะครับผมเลข1เลข2เลข4นะครับผมสำหรับลุงหมานนะครับสำหรับเลขเด่นของลุงหมานคือ4 9 6นะครับผมลุงหมานครับมีเลขวิ่งบ่ครับสำหรับในงวดวันที่1พฤศจิกายนลุงหมานมีวิ่งบ่ครับผม
เลข มีครับมี
9นี่เป็นหลักหน่วยบ่ครับ
เก้าเป็นหลักหน่วยเลยครับ
นะครับผมสำหรับท่านใดนะครับผม9เป็นหลักหน่วยนะครับผมนะครับ9เป็นหลักหน่วยเด้อครับสำหรับท่านใดที่มีหลัก10หลักร้อยนะครับก็มาประกบกับ ลุงหมานใดนะครับผมมาประกบคู่กันใดนะครับบ่ว่าสิเป็นหลายอย่างนะครับ9ลุงหมานนะครับให้มาหลักหน่วยเลยไม่ว่าจะเป็น4 9 6 9นะครับผมแล้วก็3ตัวลุงหมานไข่1 4 9นะครับเน้นมาที่9เป็นหลักนะครับสำหรับหลักหน่วยนะครับเลขวิ่งอาจารย์ลุงหมานนะครับบอกมักที่สุดคือเก้านะครับผมนะครับนะครับท่านผู้ชมท่านใดชอบก็ไปหาหยิบจับฉลากกินแบ่งรัฐบาลได้นะครับผมนะครับครับผมนะครับท่านใดนะครับผมถ้าอยากสิมีน้ำใจนะครับท่านใดนะครับ FC ท่านใดนะครับถ้าหากว่ามีโชคกับลุงหมานนะครับผมนะครับถ้ามีโชคกับลุงหมานในงวดวันที่1พฤศจิกายนนะครับก็สามารถที่จะปันน้ำใจให้ลุงหมานได้เด้อนะครับธนาคารกรุงไทยนะครับเลขที่บัญชี 331 049 9650นะครับในวันวิบูลพันธ์วิบูลอ่อนบ่
มีบุญอัด
วิบูลอัดนะครับวิบูลอัดนะครับผมนะครับสำหรับ
วิบูลอัด
FC เด้อสำหรับเบอร์โทรนะครับสำหรับท่านใดที่อยากจะโทรมาถามสอบถามลุงหมานโดยตรงนะครับผมก็สามารถที่จะโทรเข้ามาได้เลยนะครับ 083 526 7325 นะครับผมนะครับสามารถที่จะมาสอบถามนะครับท่านใดที่มีเลขวิ่งเลขดังนะครับผมนะครับมาประกบคู่กับลุงหมานนะครับหรืออยากจะปรึกษาของลุงหมานก็สามารถปรึกษาได้นะครับผมนะครับลุงหมานครับสำหรับตำเล่าลุงหมานนี่ตำเล่าตำน้อยลุงหมานได้เฮ็ดบ่ครับผม
ได้เฮ็ดครับ
จะมีแนวทางบ่ครับบางงวดหรือจะมี FC เพิ่นอยากโทรเข้ามาหรือจังได
มีทุก เล่าครับเล่าออกช่วงนี้มันออกเวลา วันจันทร์วันพุธ กับวันพฤหัส
อ๋อออก3 มื้อเนาะ
สามมือครับช่วงนี้ครับ
นะครับสำหรับ FC นะครับเด้อนะครับท่านใดนะครับถ้าอยากสิได้แนวทางของลุงหมานก็สามารถโทรเข้ามาได้ในเบอร์ลุงหมานนะครับผมเนาะนะครับผมครับสุดท้ายครับลุงหมานครับมีหยังสิฝากไปถึงพี่น้อง FC ที่ไปรับชมอยู่บ่ครับ
ครับลุงหมานมีแต่ถ้าว่ามือที่ผ่านมาลุงหมานขอโทษขออภัยแน่สูตรมือนั้นอยากหลุดไปบ่มีเหลือ แต่งวดนี้ลุงขอแก้มือใหม่ ขอให้ FC ผู้ติดตาม ขอให้มีโชค มีลาภมีรักษาสุขภาพแข็งแรงทุกสู้หนาทุกคนนะครับ ครับ
ครับผมนะครับขอบคุณลุงหมานหลายๆครับขอบคุณหลายๆครับลุงหมานครับสวัสดี
ครับผมขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ